หน้าโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย อนุบาลกันทรวิชัยค่ะ สาธุแม่ลูก สาธุพระผ่านไปสาธุด้วยจ้าสาธุ สาธุเอาบุญ นั่นน่ะพระให้พรนั่งลงค่ะ นั่งลง เดี๋ยวยายถ่ายให้
ขอให้ขายดีๆเจริญรุ่งเรืองนะคะเด้อลำลำด้วยนะคะสุขภาพแข็งแรง สาธุสาธุ
หน้าโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย โอ้ อ่านพวกงามๆเอาแม่ถ่ายลงช่อง YouTube นะลูกนะ
ค่ะ
สายบุญสาธุ ตาธงยายแสงแฟมิลี่ ช่วยกดติดตามดูของดูตัวเอง แล้วก็กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ